สวัสดีค่ะพบกับป้าบัววันนี้นั่งตัดอ้อย ตัดอ้อยคนเดียวเหงาจังเลย คนนี้กลับบ้านหมดแล้วเหลือป้าบัวคนเดียวนะคะ อยู่กลางป่าอ้อยคนเดียวไม่มีใครเลยนะคะเนี่ย มาตัดอ้อยนะคะ พวกกลับนี้กลับบ้านหมดแล้วเหลือป้าบัวคนเดียวนะคะ ตัดอ้อยอยู่คนเดียวเหงาจัง ไม่มีเพื่อนเป็นเพื่อนเลย มองไปทางไหนก็มีแต่ป่านะคะ อยู่คนเดียวนะตอนนี้ รู้สึกว่าวิเวกวังเวงเหลือเกินเนาะ อยู่กลางป่าอ้อยเนี่ยค่ะรกมากนะนี่ป่าอยู่กลางป่าเลยนะคะ วันนี้ได้หนึ่งร้อยมัดนะคะเราก็สั่งไว้ สั่งไว้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะตัดนะคะกว่าจะค่ำเนาะ เดี๋ยวค่อยโทรให้เข้ามารับนะ ตอนนี้ก็ตัดคนเดียวนะคะ ได้หนึ่งร้อยมัดวันนี้ อยู่คนเดียว เปลี่ยวหัวใจ มาดู มาดูรอยเขาเอาผึ้งนะคะ ป้าพาเดินป่านะ ป่าเกาะกลางไร่นะคะ นี่รอยผึ้งนะคะ เป็นรังผึ้ง เขาเอาไปแล้วนะคะ รังใหญ่มาก นี่คือรอยเขาเอาไปแล้วเรียบร้อยนะคะผึ้งใหญ่ น้ำหวานคงจะเยอะแน่เลยเนาะได้หลายขวดนะคะ ใหญ่มากๆนะ ตั้งแต่นี่เลยนะคะ ตั้งแต่เริ่มตรงนี้ตรงนี้ สุดนู่นเลยนะคะ ใหญ่มากนะคะ รังผึ้ง โอ้ ความยาวไม่น้อยเลยนะคะนี่ รังใหญ่มากๆ แข็งปกเลย แข็ง ลอยเข้าไปแล้วเนาะ แข็งมากๆ รังผึ้งใหญ่นะคะ ว่าจะมีอีกไหมเนาะ คงไม่มีแล้วแหละ รกนะคะ ค่อนข้างรก ไม่รู้ว่าจะตัดต่อดีไหม ตัดต่อหรือจะกลับบ้านดีเนาะ น่าจะ ตัดสักพักหนึ่งเนาะ ตัดรอเข้ามารับนะคะ อยู่คนเดียวนะตอนนี้ เดี๋ยวจะตัดรอก่อนเนาะ อีกไม่อีกไม่ไกลนะคะ ก็ตลอดหน้าแล้วนะ อีกไม่ไม่นานนะคะ ป้าบัวก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ป้าบัวนะคะ วันนี้ป้าบัวขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่เนาะ สวัสดีค่ะ